ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่วันนี้วันเกิดมารีแม่ให้พรมารีดิ
ขอให้ลูกมีความสุข
แล้วอะไรอีก
ขอให้ มารีมีความสุข
แม่รู้ไหมมารีมีทุกวันนี้ได้เพราะแม่เพราะว่าแม่จนแต่แม่ให้มารีไปเรียน แม่เป็นบ้านนอกเป็นชาวนาแต่งตัวไม่สวยเลยสมัยก่อนแต่แม่ก็ยังเก่งที่พาลูกไปเรียนที่กรุงเทพ มารีไม่เคยลืมแม่แม่คือคนที่ให้เลือดกับน้ำเหลืองกับมารีคนที่สำคัญที่สุดสำหรับมารีก็คือแม่รู้ปะ แม่รู้ไหม เออ ฮะแม่รู้ปะ
รู้
แล้วแม่รักมารีไหม
รัก
แล้วเนี่ยมารีต้องไปทำงานอีกแล้วก็ตอนนี้มารีมาหาแม่ แล้วก็คิดว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับมารีณเวลานี้ก็คือแม่ถูกไหม แล้วแม่ว่ามารีสำคัญสำหรับแม่ไหม
สำคัญ
แล้วคิดถึงมารีไหม
คิดถึงมาก
คิดแล้วอยากให้มานอนด้วยไหม ฮะ มองหน้าสิอยากให้มานอนด้วยไหม ทำไมจะชมว่าอะไร
ชมว่าสวย
โอ้แล้วสวยลูกใครล่ะ ฮะลูกใคร ฮะ บอกกล้องสิว่าลูกใคร แม่ชื่ออะไร เราไม่ต้องสร้างภาพแม่เราเป็นยังไงเราก็ต้องรักแม่เราแม่เราจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้หวีผมแม่เราจะใส่เสื้อดำๆแม่เราจะยังไงก็แล้วแต่แต่แม่เรามีห้องแอร์แล้วแม่เราก็นอนแอร์เราก็มีความสุขว่าร้อนอย่างนี้แม่ไม่ต้องอยู่แดดนะก็รักแม่
เนี่ยห้องกลางคืนมันก็มานอนก็อย่าร้อง
แล้วก็ดูแลแม่ให้จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดแล้วก็บอกพ่อว่า
เปิดแอร์นอนตรงนี้สบาย แต่อย่าร้องนอนกัน
ไงรู้ป่ะบอกว่าไม่ทิ้งแม่หรอกเนาะใครจะกล้าทิ้งแม่เนาะรู้ป่ะแล้วอร่อยไหม
อร่อยมาก
แล้ววันนี้มารีเอาของเอาอะไรมาให้แม่แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมารีมานอนกับแม่เนาะ ไปทำงานก่อนนะแม่นะ รู้เปล่า พูดสิ พูดว่ายังไง แล้วแม่ลองบอกสิว่าแม่มีลูกแบบมารีคนแก่เนี่ยเขาพูดเนี่ยแม่บอกว่าสิว่ามีลูกมารีแล้วแม่รู้สึกไง
รู้ ดีใจ ดีใจมากมาก
แล้วอะไรอีก
ทุกคนดีใจ
กับ ดีใจเลย
กลับมา
อ๋อ กับมาลีใช่ไหมมาลีก็เป็นเด็กดีของแม่ตั้งแต่เด็กแล้วนะแม่เนาะแล้วก็จนแก่อายุขนาดนี้ก็เป็นคนดีที่ให้แม่ชื่นใจตลอดไปนะ แม่ไม่ต้องห่วงมาลีไม่ทิ้งแม่แล้วมาลีก็รักแม่ด้วยเนาะ นะมองดิมองให้ดีๆอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม โอเค จ้า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ